ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมดากี้และเกม Minecraft Pocket Edition กันอีกแล้วนะฮะ ก็โอเคครับวันนี้จะไปที่ไหนสักที่หนึ่งซึ่งไกลมาก ไกลมาก ไกลมากจริงๆ วัด ทิ้งของแป๊บนะฮะ โอเค เผาไป ของไม่ได้ใช้ก็เผาไป โอเค โอ้แหลกฮะ ต้องขออภัย เพราะว่าแมปนี้มันก็แบบว่าค่อนข้างจะยิ่งใหญ่มากมายเลยล่ะฮะ เดี๋ยวไปเตรียมของนะก่อนแป๊บหนึ่ง เตรียมของแป๊บหนึ่ง ก็เหล็กไปสัก stack หนึ่งกับอีก 5 61 5โอเค redstone หนึ่งอันถ่านหนึ่ง stack โอเค แล้วก็ครับเข็มที่หนึ่งอัน โอเค แล้วก็เอาไม้ไปชุดหนึ่ง แล้วก็เอาอะไรอีก เอาอะไรอีกเนี่ย เอาอะไรอีกว่า เก็บไว้มั่วๆแล้วกัน เสียเวลา เอาดิน ใช่ เอาดินไป เราต้องไปอยู่ยาวฮะ ต้องเอาของไปเยอะนิดนึง เอาดินไปสัก4ชุด น่าจะพอ จะไปทำอะไรบางอย่างที่ไหนสักแห่งหนึ่งแหละฮะ โอเค อุปกรณ์ที่ไม่ต้องใช้ก็เก็บไว้ เก็บไว้ โอเค โอเค ไปกันเลย ไปกันเลย ก็เหล็กที่ได้นี่ก็ได้มาจากการลงเหมืองในคลิปที่แล้วนะฮะ ก็ได้มาเยอะพอสมควรเลยแหละ ประมาณ4ชุด แล้วก็ถ่านอีก มหาศาล โอ้ สนามมวยของเราก็แทบจะล้างกันเลยทีเดียว เพื่อนไม่มาเล่นด้วยแล้ว ช่างมัน เราจะเล่น Minecraft คนเดียวก็ได้ โอเค เอารถรางไป8คัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 เผื่อแล้วกัน โอเค อ้าว จะเช้าพอดี พระอาทิตย์ขึ้นทางไหนเนี่ย ทางโน้น โอเคครับ ต้อนรับรุ่งอรุณ ข้างบนนั้นก็เป็นCreeper Tower นะฮะ ก็ยังไม่สมบูรณ์เท่าที่ควร ก็โอเคช่างมัน หนึ่ง วัด เอาใหม่ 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 โอเค ต้องวางตรงนี้ หนึ่ง 2 3 4 5 6 7 8โอเคครับ ไปกันเลยแวะวิ่งตามโอ้แลนน้ำไปที่ขึ้นรถเอาอีก นิดเดียวโอเคครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ สำหรับกฎ กรรมวิธีการขึ้นการใช้รถรางไม่ใช้รางก็คนส่วนใหญ่ 98.5% ก็ได้รู้แล้วนะฮะก็แต่ผมก็จะทำ นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นJack Oriental Home House Jack Oriental House นะฮะ เป็นทางที่เสียวพอสมควรนะฮะ โอเคฮะ ถามว่าทำไมถึงทำทางแบบนี้ ทำไมถึงไม่ทำทางสูงๆเพราะว่า ถ้าเกิดว่ามันเฟลแล้วมันตกลงไปมันจะขึ้นยาก มันไม่เหมือนครีเอทีฟที่จะบินได้ตลอดเวลา แบบนี้มันก็จะ monster ก็ขึ้นไม่ได้แต่คนขึ้นได้คนฉลาดนะฮะ ก็โอเคครับเดินทาง
เมื่อวันที่ความเจ็บช้ำมันทำลายหัวใจ วันที่คำว่ารักมันได้ผลักฉันล้มลงวันนั้นฉันเคยคิดว่าชีวิตฉันมันคงหมดความหมาย พอน้ำตามันไหลจนไม่มีเหลืออยู่ พอฉันได้เรียนรู้ก้าวผ่านคำว่าแพ้พ่ายคำว่ารักที่เคยทำให้ฉันล้มลงที่จริงไม่ใช่ มันแค่ผลักให้ฉันก้าวเดินต่อไป อีกครั้งเมื่อก่อนเคยรักมากเท่าไรมันยังคงรักมากเท่านั้นแต่ชีวิตมันต้องเป็นไปเมื่อก่อนเคยรักเธอที่สุดมันยังคงรักเธอสุดหัวใจ ไม่เคยจะเสียดายที่ชีวิตฉันเคยได้รักเธอ Yeah. เวลาที่เชื่องช้ามันก็ยังหมุนไป เก็บเกี่ยววันร้ายๆเตือนจิตใจให้จำรักที่มันต้องเจ็บแม้ว่ายัง มันก็ยังสวยงาม และที่สุดชีวิตต้องเดินต่อไป อีกครั้งเมื่อก่อนเคยรักมากเท่าไรมันยังคงรักมากเท่านั้น แต่ชีวิตมันต้องเป็นไปเมื่อก่อนเคยรักเธอที่สุดมันยังคงรักเธอสุดหัวใจ ไม่เคยจะเสียดายที่ชีวิตฉันเคยได้รักเธอ ถ้าหากย้อนคืนวันเวลาได้อีกครั้ง อย่างไรฉันก็จะยอมให้เป็นเหมือนเดิมจะรักเธอเหมือนที่เคยทำรัก
โอเคฮะก็จะถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ รู้สึกว่ามันใกล้จริงๆรู้สึกว่ามันใกล้จริงๆฮะ โอ้ยฮะก็ทำทางขึ้นให้มันเสียวๆตูดนิดนึงมันจะได้ตื่นเต้นเร้าใจนะฮะ โอเคฮะก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว Welcome to อะไรวะWelcome to Mesa Station ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเอ้ยมันจะกลับมันจะกลับไม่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 ให้กลับไม่ให้กลับไม่ให้กลับไม่ให้กลับ What <laughs> โอ้ย what the โอเคฮะสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นMesa Biome นะฮะ Mesa Biome นะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณซีลอสเกมเมอร์ด้วยนะฮะก็ผมโพสต์ลงในกลุ่ม Minecraft PE Thailand ก็ไม่มีใครมาตอบผมเลย และคุณซีลอส ก็คือพระเจ้าผู้มาโปรดผมนั่นเอง เขาก็ได้ตอบผมโอ้พระเจ้าโอ้พระสงฆ์รู้สึกภูมิใจอย่างมากครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสำหรับใครที่ชมแล้วก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย